สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องจิ๋ตเที่ยวกินนะครับวันนี้ไม่ได้พามากินไม่ได้พามาเที่ยวนะครับวันนี้จะพามาตัดผมนะครับพอดีซื้อเครื่องตัดผมแบตเตอรี่มาใหม่ครับ ช่วงโควิดไปข้างนอกก็ร้านปิดหมดครับก็เลยจะมาตัดเองนะครับ ให้ให้ภรรยาตัดให้นะครับมันดูดูว่าจะรอดหรือจะหูจะหายไหมครับ เราลุ้นนะครับ นี่ครับสั่งมาใหม่ๆครับแบตเตอรี่ไร้สายสั่งมาจากลาซาด้านะครับ เคยมีที่แบบเป็นสายนะครับ
อันนี้ผ้าคลุม
ก็จะมี ฟองน้ำให้ นี่ครับให้เลือกเป็นตามเบอร์เลยครับ เพราะว่าตัดทรงอื่นไม่ได้ครับ ได้แค่ทรงเรียว skinhead
มันแถมผ้าคลุมมาด้วย
อันนี้ซื้อมาจากลาซาด้ามีผ้าคลุมให้ด้วยนะครับ
เออดีเนาะ
นี่ครับมาลองดูดูว่าจะใช้ได้ไหม สั่งมาห้าร้อยกว่าบาทครับ ยี่ห้อพิวดิบนะครับ
เออมันให้มาเลย
เดี๋ยวรอลุ้นดูครับว่าจะเข้าไหม โอเคไหม นี่พร้อมแล้วครับ เข้าไหม
คมป่ะ
เนี่ยคมดีเหมือนกันไหม อ้าวให้ภรรยาจัดการเลยครับ
อารมณ์ไปตัดเอง
ใช้ใช้แบบนะ ใช้ใช้ถ่านนะครับไม่รู้ว่าจะ ทันเสร็จไหม แต่ถ้าไม่เสร็จก็ผมมีสำรองนะครับที่เสียบสายก็มี นั้นซื้อเสียบสายซื้อมานานแล้ว
ทรงอะไรไม่รู้น่ะเอาที่แต่มันว่า
skinhead ครับ ได้เบอร์เดียวนี่แหละครับ
<laughs>
คมดีเหมือนกันครับ
เออคมนะ
ห้าร้อยกว่าบาท ซื้อตอนแปดแปดครับห้าร้อยกว่าบาท เป็นไง เนี่ยใช้ได้เหมือนกันไหม ผมเคยซื้อที่สองร้อยกว่าบาทมามันค่อนข้างลืมผม ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ หาร้านตัดผมก็ลำบากครับ ไหนมาปรับใหม่ดิทำไมมันไม่ค่อยเข้า ค่อยๆหน่อยดิมันไม่ไหว
ผมมันหนา
ผมเยอะ อย่าลั่นไว มันใส่แบบมันไม่ค่อยมีแรงเสียบไฟ แต่ก็คมดีนะครับขนาดผมผมหนาเส้นใหญ่นะ แป๊บเดียวเสร็จอะ ห้าร้อยตัดห้าหูก็คุ้มนะครับ
เราไปตัดให้เขาก็แพงนะร้อยหนึ่งเลย
ร้อยหนึ่ง ตัดได้ห้าครั้งก็คุ้มนะครับ เราลุ้นนะครับว่า ถ่านไอ้แบบมันจะพอไหมทันเสร็จไหม
เหยียบโต๊ะวันนี้มันติดผนัง
ขยับกล้องนิดนึงครับ
อะไรอ่ะ น้อย
นี่ใช่ไงครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
พอได้อยู่ มีดีเนี่ยไม่ตัดไม่ตัด
เพราะว่า อันนี้น่าจะประมาณเบอร์เบอร์สี่นะครับเบอร์สามประมาณเบอร์สาม ทรงประหยัดครับทรงประหยัดแชมพูประหยัดทุกอย่างครับทรงนี้ ไม่ต้องรูหวีไม่ต้องส่องกระจกครับ ปลอดภัยครับตัดที่บ้านตัดเอง
แต่ให้เป็นเกือบสองปีแล้วตั้งแต่โควิดมา
ตั้งแต่โควิด ตั้งแต่โควิดรอบ รอบแรกหลังๆโควิดรอบแรกครับก็ซื้อมาตัดเองมาเรื่อยๆ เสียดแล้วครับ ใกล้แล้วครับเก็บนิดหน่อยก็สวยแล้วครับ เริ่มคล่องแล้วครับตัดรอบแรกเกือบจะฆ่ากันครับ <laughs> รอบนี้
มันยังไม่เข้าใจ
ไถอย่างเดียวครับไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่ามีเบอร์ให้อยู่แล้ว <laughs> ไถไถไม่ให้มันให้มันสม่ำเสมอก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงเริ่มหล่อแล้วครับ คมดีใช้ได้ครับ
นี่ เริ่มสวยแล้วนี่ เปลี่ยนเบอร์แล้วก็ตัดจำดิน
เอาออกใช่ไหม เก็บรายละเอียดครับ เก็บที่มันไม่สม่ำเสมอ ไปข้างนอกก็ร้านปิดหมดครับ พัทยาร้านไม่มีเลยครับ ตัดที่บ้านนี่แหละครับ ดีที่สุดแล้วครับ
เมียก็ไม่กล้าไปตัดแล้วล่ะ
ถึงมีก็ไม่อยากไปตัดครับ
โควิดเยอะ
โควิดทำให้เรา
หน้าโผล่
ทำให้เราช่วยตัวเองทุกอย่างครับตรงนี้ ใช้ดีเหมือนกันครับ ห้าร้อยกว่าบาท คมดีเหมือนกัน ผมเคยซื้อที่เสียบสายมาสองร้อยกว่าบาท แต่ก็ตัดมาหลายรอบแล้วนะ ไอ้ที่สองร้อยกว่าบาท ง่ายนิดเดียวครับ เบอร์สองเบอร์สามจัดเข้าไปได้เลย เริ่มละ เริ่มละ
ปีนั้นสั้น
เดี๋ยวเก็บข้างนิดหน่อยก็โอเค ให้เก็บขอบนะครับ ระวังหูนะ ระวังหูนะ เอาหูไว้เล่นฮะ หู หู หู
หูขาดเลย
แต่งตามใจชอบเลยนะครับ <laughs> สวยแล้วครับ แค่นี้ก็จบ ง่ายนิดเดียว ลองไปทำตามเลยนะครับ ช่วงโควิดอยู่บ้าน ร้านตัดผมปิดก็ลองซื้อมาดูนะครับ สี่ห้าร้อยไม่แพงครับ สำหรับคน skinhead อย่างผมไม่สบายครับ ง่ายนิดเดียว จบแล้วครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ลองไปทำตามกันนะครับ ใครอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรครับ